สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องประโยชน์จากการค้นคว้าวิจัยด้านฟิสิกส์อนุภาคนะครับ การค้นคว้าวิจัยด้านฟิสิกส์อนุภาคเนี่ยมีประโยชน์มากมายดังนี้ครับ หนึ่งครับผม ด้านการแพทย์ สอง ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ สาม ด้านด้านอุตสาหกรรม สี่ ด้านความปลอดภัยครับผม ด้านการแพทย์นะครับ ก็จะมีการบำบัดมะเร็งด้วยโปรตอนครับ การใช้อนุภาคโปรตอนในการรักษามะเร็ง ช่วยลดความเสียหายต่อเนื้อเยื่อรอบๆครับผม แล้วก็จะมีการสร้างภาพถ่ายทางการแพทย์ครับ เป็นกระบวนการที่ใช้เทคโนโลยีต่างๆ เพื่อสร้างภาพของอวัยวะและโครงสร้างภายในร่างกายครับ ช่วยให้แพทย์สามารถวินิจฉัยและวางแผนการรักษาได้อย่างแม่นยำครับ เช่น การถ่ายภาพรังสีเอ็กซ์ครับผม ภาพทางด้านซ้ายนะครับจะเป็นการบำบัดมะเร็งด้วยโปรตอนครับผม หลักการทำงานนะครับ ก็จะมี หนึ่ง การเร่งอนุภาคโปรตอน โปรตอนจะถูกเร่งความเร็วด้วยเครื่องเร่งอนุภาคจนมีพลังงานสูง ทำให้สามารถเคลื่อนที่เข้าสู่ร่างกายได้ลึกถึง สามสิบ เซนติเมตรครับ สอง การวางแผนการรักษา แพทย์จะใช้ภาพถ่ายทางการแพทย์ เช่น ซี ที หรือ เอ็ม อาร์ ไอ เพื่อสร้างแผนที่สามมิติของก้อนมะเร็งครับ และกำหนดพลังงานของโปรตอนให้เหมาะสมกับความลึกและตำแหน่งของก้อนมะเร็งครับ สาม นะครับ การปล่อยลำแสงโปรตอน โปรตอนจะถูกส่งผ่านท่อลำเลียงและระบบควบคุมทิศทางครับ ไปยังหัวเครื่องที่สามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา เพื่อให้ลำโปรตอนเนี่ยเข้าถึงก้อนมะเร็งจากมุมต่างๆ อย่างแม่นยำครับ สี่ นะครับ การปล่อยพลังงาน โปรตอนจะถูกปล่อยพลังงานสูงสุดเมื่อถึงจุดที่เรียกว่า Bragg Peak ครับ ซึ่งสามารถควบคุมให้ตรงกับตำแหน่งของก้อนมะเร็งครับ ทำให้เนื้อเยื่อรอบๆเนี่ยได้รับรังสีน้อยที่สุดครับผม ภาพทางด้านขวานะครับ เป็นการสร้างภาพด้วยการแพทย์ครับ หลักการทำงานเนี่ยคือการใช้รังสี X ที่สามารถทะลุผ่านเนื้อเยื่อในร่างกายครับ จะดูดซับโดยโครงสร้างที่หนาแน่น เช่น กระดูก ทำให้เห็นภาพเงาของโครงสร้างภายในร่างกายครับ สองนะครับ ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ จอสัมผัสแบบใช้ตัวประจุ ตัวเก็บประจุ เป็นเทคโนโลยีควบคุมที่มีต้นกำเนิดจากแนวคิดของวิศวกวิศวกรครับ ที่ต้องการแก้ปัญหาลักษลักษณะของแผนควบคุมการทำงานเครื่องเร่งอนุภาคครับ ยกตัวอย่างง่ายๆเนี่ยก็คือหน้าจอสัมผัสที่เราใช้ในปัจจุบันครับ คือหน้าจอโทรศัพท์ครับ สาม ด้านอุตสาหกรรม การผลิตชิปในคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ การวิจัยด้านฟิสิกส์อนุภาคนำไปสู่การพัฒนาชิปคอมพิวเตอร์ที่มีประสิทธิภาพสูงและราคาถูกครับ สองครับ การเชื่อมโลหะด้วยลำแสงอิเล็กตรอนจากเครื่องเร่งอนุภาคครับ ภาพทางด้านซ้ายนะครับจะเป็นการผลิตชิปในคอมพิวเตอร์ ภาพทางด้านขวานะครับเป็นการเชื่อมโลหะด้วยลำแสงอิเล็กตรอนจากเครื่องเร่งอนุภาคครับ สี่ครับ ด้านความปลอดภัยอ่ะ ด้านความปลอดภัยเนี่ยจะมีการนำมาใช้ คือรังสี X ครับนำมาใช้เป็นการตรวจสอบวัตถุอันตราย เทคโนโลยีจากฟิสิกส์อนุภาคถูกนำมาใช้ในการตรวจสอบวัตถุอันตรายด้วยรังสี X ซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิเพิ่มความปลอดภัยในด้านต่างๆครับ อย่างเช่น ด้านความปลอดภัยในการบินครับ การเอ็กซเรย์กระเป๋าเพื่อตรวจสอบวัตถุภายในกระเป๋าครับ สมาชิกนะครับจะมี หนึ่ง นายกิตเพชร สหรัฐจินดา มหกทับสาม เลขที่หก สอง นายศิวกร ราชภูธร มหกทับสาม เลขที่สิบสองครับ ผม